สถานการณ์รถช่วงที่ขึ้นเขานะครับ แน่น ตามฟอร์ม ตามคาดหมาย ลงไปทำการทำงานกันพี่น้อง สวัสดีพี่น้องนะครับ ในช่องกาแฟสะเดิด ช่องธานินท์ กาแฟสะเดิดนะครับ ติดตามสถานการณ์จราจรวันนี้วันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2567 ตรงกับวันพุธนะครับ ช่วงระยะทาง เตรียมความพร้อมที่จะขึ้นเขานะครับ การจราจรจะเป็นยังไง ติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆ นะครับ เป้าหมายมุ่งหน้าอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ตอนนี้โชเฟอร์ครับกำลังหาของเปรี้ยวยำนำทางพี่น้อง ขาดไม่ได้คือของเปรี้ยวแก้ง่วง เทศกาล ปีใหม่ ผ่านพ้นไปครับ เตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะครับ มุ่งหน้าสู่ภารกิจ การงานกันต่อไป เสียงยำจับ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 นี่ก็ยำของสมนะพี่น้อง พอได้แก้ ง่วง นี่ครับพี่น้อง ข้าวเม่าข้าวเม่าข้าวเม่า หน่วยบักใหญ่ ข้าวเม่าสุก หน่วยบ่ทันสุกก็ส้มจนตาดอนละ นี่บักทันบักทัน นั่นน่าโรตีสายไหม ก็ถือว่าจราจรก็ ประคับประคองคล่องตัวไป ตามปกตินะครับ อันนี้บ่ได้ดัดเสียงครับพี่น้องเสียง ในฟิล์มครับเสียงแหบครับ บรรยากาศไม่ร้อนนะครับ <coughs> เย็นสบายสบาย <coughs> ค่อยไปค่อยมาพี่น้อง เดี๋ยวก็ฮอดเดี๋ยวก็ฮอด ส่งเอาเงินเอาซาจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เสียงจะค่อยนิดนึงนะครับ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ ครับ ก่อนขึ้นเขา สถานการณ์รถจะติดหรือเปล่า พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อพี่น้อง ช่องธานินท์ กาแฟสะเดิด เอาละครับ จราจรอังอีกแล้ว พออังปุ๊บ เราก็ต้องไปทางพี้ครับ สายยาว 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 หน้านี่หน้าบักทัน ทันน้อยทันใหญ่สุกหล่นเต็มครับ ลมเย็นบ่อยๆ อากาศเปลี่ยนแปลง โอ้ รถอ้อย หัวรถอ้อย ไปก่อนเด้อพ่อใหญ่เอ้ย ตามมาครับ ตามมา ตามเกาะติดสถานการณ์รถ เนี่ย เองติ่งบัดเนี่ย ช่วงขึ้นเขาครับรถ ชะลอตัว รายงานครับสถานการณ์รถ วันที่ 3 มกราคม 2567 ตรงกับวันพุธ <coughs> น่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับด้านหน้า เห็นรถมูลนิธิเจ้าหน้าที่กำลัง เคลียร์พื้นผิวจราจรนะครับ ยังใดก็ให้ขอปลอดภัยเด้อ ด้านหน้านะครับเบิ่งพี่น้อง อุบัติเหตุ <coughs> เพื่อนร่วมทาง ก็ขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะครับ เรื่องรถบ่ดังว้าวว้าวว้าว <coughs> ไปไป <coughs> เป็นอย่างไรบ้างน้อง โอ้ส้นดากกัน สามคันซ้อน ถือว่าไม่ เป็นอะไรมากครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับพี่น้องเบิ่งแล้ว ช่วงจังหวะชนตูดกันครับ เราก็ไปกันต่อครับ เห็นแต่เขาเลยพี่น้อง ระมัดระวังนะครับในการขับรถ มองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวา ให้ถ้วนที ก่อนจะ เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาก่อนจะ ชะลอตัว หรือเบรก รถนะครับต้องมอง รถด้านหลังด้วย แล้วก็มองรถด้านหน้าให้ดี เพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะครับ เอ้ย โล่งๆหมอเอ้ย แสงแดดตกนะครับ สวยงามครับ เห็ดละโงกเห็ดตะไคร้ มีเห็ดด้วยเหรอหน้าอย่างนี้ เห็นตะเขาเห็นตะเขา เป็นเหล้าอุดรูด ภาพสวยงามมากครับ การเดินทาง พี่น้องลงไปทำมาหากิน ยาวๆเร็วๆครับ ชมบรรยากาศบนเขาหน่อย สถานการณ์จะเป็นยังไง ง่วงอย่าขับเด้อพี่น้องเด้อรถ มันเบรกมันชะลอตัวเรื่อยๆ ปตท.สุดท้าย จวดเขา ทะเบียนรถ ลางคนก็ลงมาส่งลูกเต้าพร้อมเด้อครับพี่น้อง กลับมาเยี่ยมลูกเต้า ลูกเต้าไปหากลับมาส่งลูกเต้าอีก สระแก้ว 121 กิโล เอาพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามา ติดตามสถานการณ์จราจรวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวีดัสสวัสดีครับ